สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปแรกของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda City นะครับตัวนี้เป็นตัว Hatchback นะครับเป็นตัวท็อปนะล้อตัวนี้นะครับอยู่ในตระกูลที่เป็นรุ่น RS นะครับเป็นล้อสีชาแล้ว นะครับอันนี้สีเดิมแท้จากโรงงาน นะครับถ้าก่อนหน้านี้ ที่ไม่ใช่ตัว Hatchback มันจะเป็นล้อหน้าเงา นะครับเป็นลายเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปขอบ16นะครับสเปค4รู100เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ16นะครับกว้าง6นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่45นะครับล้อแท้นะครับสวยงาม 100% นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับนำไปใส่รถนะครับ Honda นะครับในตระกูล4รู ได้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น City Jazz นะครับ Freed Brio Mobilio ได้หมดนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรที่ถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ